วันนี้เรามาตกปลาที่บึงสำราญนะคะ มาในนาม Pioneer Tackle Thailand ค่ะ
อ๋อ ไม่ไม่ลงเลยพี่
มากับเรา ชายฉกรรจ์ทั้งนั้นเลย เราจะรอดไหม เรือข้างใน มารับจ็อบพิเศษ เฮ้ย เด็กเข็นรถ
AirDrop
วันนี้นะคะเราเอาเหยื่อมา test ที่บึงสำราญเราจะใช้ลำบ่มกับ ปลาป่น
ก็ต้องบันทึกรูปอีก
เหยื่อที่เราจะผสมนะคะ
พี่สมชายส่งเนี่ยพี่สมชายส่งมา
กรรไกรน้อย
ดูอันไหนใช้ได้ก็เอาไป
หมดถุง
save เลย
อย่าไปกินเลยมีลูกปิ๊งติดฝาบ้านเลย
ไม่ถ้าอันไหนไม่เกี่ยวกับน้องก็ลงได้ ก็เลือกลงอันไหนที่ไม่เกี่ยวกับน้องก็ลงเอาไปลงได้
แล้วก็ตัวหลักนี่คือ ปลาป่น
มันไม่ได้ตัวเดียว
บึงสำราญแตกแน่ ตัวใหญ่ กี่ตัวดี สิบ
เก้าตัว
เก้าตัว อันเล็กดีเก้าตัวตัวละสี่สิบโล
เอาโดนแล้วนะครับนะฮะตัวนี้เอาเจ๊เดินขวาเลย เดินขวาเดินขวา เอา
ปลาขวานะครับ
เอาเร็วๆหน่อย นะฮะตัวนี้ผลงานของ เจ๊พรนะฮะ เอาเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเดินขวาเอาเร็วขึ้น เอาเร็วขึ้น นะฮะ โอ้โหตัวนี้กินคามือเลยนะครับ สตาฟตีให้นี่กินไวเลยนะครับอือ
เอาอีกแล้วกู ล้วงอีก
โอ้โห หนักไหมตัวนี้หนักไหม
หนัก
โอ้
นี่ครับ ทีมงานแปดเซียนนะครับอัศวินฟิชชิ่งนะครับ มา collab กับ Pioneer นะครับ จัดชุดอัดบึกไปที่งานที่บึงสำราญนะครับนี่ ตัวนี้เป็นรอก Infinia Plus เอ็กซ์ อี นะครับ เบอร์ แปดพัน นะครับ กับคันแม่โขงแอสฟิตนะครับ ตัวนี้กำลังจะนำเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับ รอติดตามได้เลยครับ
เอาคันต่ำครับคันต่ำหน่อยคันต่ำคันต่ำ
รถคันต่ำรถคันต่ำลงรถคันต่ำ
แล้วก็เดินเดินเดินถอย พี่เดินออกไปก่อน
ร้อนเลยตี
เก็บสายเก็บสาย ไม่ได้พี่ตัวมันใหญ่อยู่
รอก Infinia Plus เอ็กซ์ อี นะครับ เบอร์ แปดพัน ครับ นี่ มาแล้ว
เก็บสายให้ทัน
ระวังลื่นไหมนะ จมไปลึกจมไปลึกพี่ตีจมไปลึก จมไปลึก จมไปลึกจมไปลึก
เออลึกๆเลย
เก็บสายเก็บสาย นะฮะ
ขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ชุลมุนกันน่าดูนะฮะตัวนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะฮะ ดูว่าเจ๊จะเอาอยู่ไหมนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
อ่าใส่ตึงไว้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 
ช็อตช็อต
จอมไม่จอมจอมไว้
หย่อนสายครับหย่อนสายหย่อนสายหย่อนสาย
หย่อนสายได้เลยครับ
โอ
เอ้
ยเรียบร้อยนะครับนะฮะ
เรียบร้อยนะครับ
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมเสาไอ้ตีระวัง
มาดูไซส์ก่อนว่าจะเป็นไซส์ไหนนะฮะตัวนี้
ไปป่ะ
ใครถามเราเมื่อกี้
ถามไม่คิดนะฮะถามไม่คิดโอ้ยตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่นะฮะ ขนาดประมาณสัก พอรับแขกได้นะครับตัวนี้
โอเคมาหน่อย
ความรู้สึกเป็นไงครับรอกคันชุดนี้
ใช้ดีค่ะ ต้องหามาใช้นะต้องติด
จัดไปนะครับงานบึกนะครับ
ของมันต้องมี
นี่
ได้อยู่
นี่ผลงานของเจนะครับตัวนี้ตัวใหญ่ไซส์โตเลยทีเดียวเชียวนะครับ อ้าวโดนแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้ยโอ้โหบอกโหนนี่เอาโหดเลยเลย
ครับมาสิครับ
โอ้โหโหดเกินครับโหดเกินนะฮะ
มาสิครับ
กลัวจะสู้ลูกไม่ได้ใช่ไหมนี่
อืม
นะฮะ
ยังไม่ได้ตกทั้งวันนะ
ยังไม่ได้ตกทั้งวันนะฮะอันนี้ลูกหลับนะฮะพ่อแอบจับคันนะครับนะฮะมาดู นะฮะโอ้โห
กลางวันจับกล้องไง
กลางวันจับกล้องนะฮะกลางคืนจับคันนะฮะ โหนเลยนะครับ เหลี่ยมนี้ใช้ได้นะครับเหลี่ยมนี้ใช้ได้
มันได้แล้วเรารู้หลักแล้ว ได้ทุกไม้เลยโอ้ย
ลงมา
หลายตัวนะ
ไปแล้วไปแล้ว
แค่นี้ก็อ้วกแล้วล่ะ โอ้โห ถ้าได้ทุกไม้สวายก็ลองไปดู ครึ่งกระแป๋ง
อือหือนะ ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
อย่าให้เข้าตอนะอย่าให้เข้าไม้นะเอา โอ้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  โอ้ โอ้โห อัดปลา
ได้ครับเปรียวเปรียว
คนตกเก่งหรือคนตักตักปลาเก่งวะเนี่ย
ย้อนย้อนย้อนสายหน่อย
ไหนเมื่อกี้
โอ้
เป็นยังไง
มันครับมันครับ
บอกฟิล มันใช่ไหม โอ้โหไม่เล็กนะครับ
คันเล็กๆเรียวๆแต่
เยี่ยปาก
ลิฟดีมากเลย
อืม
เกี่ยวปากไม่ได้ติดคีบเกี่ยวปาก
คันเรียวๆเล็กๆเนี่ย
เหรอ
อืม
ลิฟดีมากเลย
เหมือนเหมือนมันพันครีบมา
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวปากไม่ออกจากปาก ปากเก่า
ใจเย็นลูกใจเย็น
อือตัวนี้ไซส์รับแขกนะครับไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ
เฮ้ยแรงดีจังวะ
สวยยิ้มหน่อยครับว่าหนึ่งสอง นิดนึงครับหนึ่งสอง ได้ครับ
อย่ายิ้มนะ